เมื่อ ถักแล้วนะครับ เราจะเอามาประกอบกับตัวสร้อยนะ เราก็ใช้เชือกมัดกันปกติก่อนหนึ่งรอบนะครับ จะทะแยงกันออกมาประมาณนี้ นะเราดู center ให้มันตรงกึ่งกลางนะครับ คำนวณด้วยสายตาก็ได้นะครับ นำห่วงไปทาบไว้ นะครับผม ก็มัดด้านหลังฝั่งตรงข้ามกับห่วงนะครับผม จัดห่วงให้ตรงกึ่งกลาง ของฐานที่เราพันไว้ นะ ครับผมจัดให้ดีเล็งเล็งให้ดีนะครับ ก็มัดปกติเลยครับหนึ่งรอบนะครับผม หนึ่งรอบนะครับ ใช้ปากช่วยกัดไว้ มัดไปนะครับผมค่อยๆประคองอ่าเมื่อ รู้สึกว่ากึ่งกลางแล้วก็ดึงให้แน่นนะครับ ให้เชือกเขาจมลงไปในฐานที่เราทำไว้นะครับผม นะก็จะนี่ผมจะใช้เข่าหนีบไว้นะครับ เพื่อจะมัดข้างบนอีกหนึ่งรอบนะครับ ก็ สอดข้ามห่วงนะครับ มัดหนึ่งรอบ นี้ครับผม ดึงอ่าปกติเลยนะครับ ไม่ต้องดึงแน่นมากนะครับ ข้างบน แล้วก็ไปมัด ด้านล่างนะครับผมเหมือนกับครั้งแรกอีกครั้งหนึ่ง อ่าอันนี้ดึงให้แน่นเลยนะครับรอบนี้ เพื่อให้ อ่าเชือกที่เรามัดเนี่ยจมลงไป นะ ครับดึงให้แน่นแล้วก็หยอดกาวร้อนนะครับ ก็ทิ้งให้กาว เซตตัวสักพักนะครับผม นะแล้วก็ ตัดปลายเชือกทิ้งปลายเชือกไว้นิดนึงนะครับ ตัดปลายเชือก ใช้ไฟแช็กลนปลายนะครับ อ่าใช้ไฟแช็กลนปลาย ระวังด้วยนะครับ เพราะไหมทองนะจะค่อนข้างไวไฟนิดหน่อย นะครับผมลนปลายนะ แล้วใช้ กรรไกรหรือว่าวัสดุ แข็งๆนะครับ กด นะให้เรียบเนียนนะครับผมอ่าเป็นอันเสร็จเรียบร้อยในขั้นตอนนี้ ครับผม แค่นี้เอง